สบายดี FC ลุงแซมเมิดสู่สุคนเนาะ คลิปนี้ลุงแซมจะพาพี่น้องมาเบิ่งมุมสูง มาเบิ่งมุมสูงของวิวธรรมชาติเนาะ โอ้ เป็นถ่ายตอนสวย ตอนเวลา 3 โมง ปานนั้นหมอกยังบ่วะบ่เพิกเลยนี่ อยู่พุ้นนี่ ความสูง ความมันสูงแล้วหมอกจะบ่วะ หมอกจะบ่เพิก บ่วะซะนั่นพี่น้อง มันสูงเกิน แต่นี่ลุงแซมอยู่มุมสูง อยู่สูงสุด อยู่สันภู อยู่จอมภู ถ่ายลงมาข้างลุ่ม ลุ่มหั้นจะเป็นบ้านคนน้อยๆ บ้านคนอยู่หั้นนี่ วิวบ้านคนจะอยู่ฮ่อมภู อยู่ฮ่อมภู บ้าน ตอนนี้จะใกล้อยู่ มันจะมอจะใกล้อยู่ทางรถ ได้ยินเสียงรถอยู่ แต่บ่เห็นรถดอก มันเลย มันลับภูอยู่ ทางรถอยู่ตีนๆ หั้น แต่เบิ่งก็บ่เห็นดอก แต่ว่าได้ยินเสียงอยู่ บ้านน้อยๆ อยู่หั้นเด้ มันฮ่อมภูฮ่อมเขา ทุกคนจะแม่นวิวธรรมชาติอ้อมรอบ นี่ก็แม่นอีกบ้านหนึ่งที่อ้อมด้วยภูเขานี่ โตบ้าน โตแรกนั้นจะห้อยอยู่ภูเขา จะห้อยอยู่ข้างภู แต่บ้านนี้อยู่ฮ่อมภู อยู่บนลุบๆ ภูอ้อมข้าง ภูสองสายนี่อ้อมกวมอยู่ นอนอยู่ลุบๆ หั้นนี่ บ้าน จักบ้านแม่นหยังลุงแซมก็บ่ฮู้ ฮอดแต่เห็นลางๆ ฮอดแต่เห็นแวบๆ เห็นน้อยๆ ได้ยินเสียงรถตลอดแต่บ่เห็นรถ เพราะมันอยู่ลุบ อยู่ทางลุ่ม รถอยู่ทางลุ่มพุ้น นี่ลุงแซมอยากให้พี่น้องมาเบิ่งภาพสวยๆ งามๆ นำกัน นกเขาก็ขันซาวซาวๆ เด้พี่น้อง ເຂົ້າຫຼາຍຫຼາຍ. ນົກເຂົາ ມັນກໍຈະເປັນໄຮ່ໄປເບິດພຸ້ນນະ ເປັນຂ້າງພູຂ້າງຜາຈະເປັນໄຮ່ໄປເບິດ ໄກໆພຸ້ນ. ບ້ານເຂດນີ້ມັນບ້ານລ້ອມລອບດ້ວຍພູເຂົາແທ້ໆ ພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດ ໂອ້ຍ ສຽງນົກສຽງໜູ ມື້ເຊົ້າແລ້ວບໍ່ເຫັນແລ້ວໝອກນະ ບໍ່ເຫັນບ້ານລະ ມີແຕ່ໝອກ. 9 ໂມງ 10 ໂມງເຊົ້າກໍຍັງບໍ່ ໝອກຍັງບໍ່ເພີກບໍ່ວາເທື່ອ ເຂດນີ້ນະ. ມັນຈະເຢັນມື້ແລງ 3 ໂມງຈະເຢັນແລ້ວ 3 ໂມງກະຕາເວັນຈະຢາກບຸດແລ້ວເດ້ ມັນໜາວ ເລີ່ມໜາວແລ້ວເດ້. 3 ໂມງໄປແລ້ວ ວ່າມື້ເຊົ້າກໍ 9 ໂມງ 10 ໂມງກໍຍັງ ດຽວຫາບ້ານນ້ອຍຕອນນັ້ນຍັງບໍ່ເຫັນເທື່ອ ບໍ່ເປັນບ້ານພູເຂົາລ້ອມໄປເບິດ ຢູ່ຫ້ອມພູ ບ້ານຕົວນັ້ນຢູ່ຫ້ອມພູ. ລຸງແຊມຈະເອົາບັນຍາກາດພູຜາພູເຂົາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ບ້ານຢູ່ຫ້ອມພູ ບ້ານຢູ່ຫ້ອຍຂ້າງພູ. ສຽງລົດດັງຕະຫຼອດ ແຕ່ບໍ່ເຫັນລົດເນາະ. ພີ່ນ້ອງອາດຈະໄດ້ຍິນສຽງລົດເນາະ ແຕ່ມັນບໍ່ເຫັນລົດ ເພາະວ່າມັນຢູ່ໃກ້ໆ ກ້ອງໆຕີນລຸງແຊມນີ້ ແຕ່ມັນຢູ່ສູງ ກົ້ມເບິ່ງກໍບໍ່ເຫັນ. ໃກ້ໆພຸ້ນກໍແມ່ນພູແຫຼໆພຸ້ນ ແຫ້ງຫາຍ ນັ້ນ ຕົວນັ້ນແຫ້ງບໍ່ ໝອກມືດມົວໄປເບິດ. ບາງຄົນຈະຄິດວ່າ ໂອ້ ກ້ອງລຸງແຊມມັນຄືມົວແທ້ ອີວ່າ. ມັນບໍ່ແມ່ນເດ້ພີ່ນ້ອງເດີ ບໍ່ແມ່ນກ້ອງລຸງແຊມມັນມົວ ຕັ້ງມັນ ອາກາດມັນມົວ ມັນສູງເກີນແລ້ວມັນມົວເລີຍນະ. ຫາຍຕອນສວຍໆ ທ່ຽງໆກໍມົວ ເປັນພໍລຸ່ມລູ ຢູ່ເບື້ອງໄກເປັນຫົວລາງໆ ເປັນໝອກຄືໝອກຄ້າຍຄືຄວັນໄຟຍາມແລ້ງນີ້ແຫຼະ. ມັນເປັນໝອກ ໝອກຍາມໜາວ. ບັນຍາກາດບ້ານເຂດນີ້ສວຍງາມ.
ตอนนี้นั้นเพิ่นพัก ลุงแซมบ่ได้ให้พาไปเบิ่งเขาเกี่ยวข้าว เบิ่งเขาเกี่ยวข้าวอยู่ชนบทอยู่ลุ่ม เพราะว่าช่วงนี้เขาพัก พักออกพรรษา บ่มีผู้ใดเข้างานเฮ็ดงานหยัง พัก ออกพรรษาก่อน ออกพรรษาแล้วเขาค่อยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอีกตื่ม เริ่มต้นอีกตื่ม ตอนนี้พักก่อน แซมก็เลยขึ้นมาจอมภูพี้ มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศ ทะเลแห่งภูเขาแท้ๆ เขตนี้นะ ลุ่มพุ้นจะเป็นป่ายางก็มี ป่ายางแด่ เขตนี้จะเป็นไฮ่ข้าวหลายเขตนี้นะ เขตพุ้นก็เป็นไฮ่ข้าวไปเบิดนี่ ไฮ่ข้าวหลายก็เริ่มอีเหลืองแล้ว ไฮ่ข้าวก็ได้ ออกพรรษาแล้วนี้จัก 3-4 มื้อก็จักว่าเกี่ยวได้เด้ เข้าไฮ่ก็ได้ พุ้นไกลๆ พุ้นก็แม่นไฮ่ข้าวเบิดเด้พุ้น แต่ลุงแซมยืนนี่ก็ไฮ่ข้าว แต่มันบ่กว้าง แคบๆ น้อยๆ ไฮ่น้อยๆ ไฮ่ข้าวกว้างๆ ลุงแซมจะให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่ง ไฮ่ข้าวเหลืองพอเกี่ยวละ ออกพรรษานี้เพิ่นน่าจะเกี่ยวไฮ่ แซมจะให้เบิ่ง เฮานี่ไปก็บ่ได้ดอก งามแท้งามว่า นี่ ม้นไป ถ่ายขึ้นไปเทิงพุ้นน่ะ ไปบ่ได้เลย มันตึบเลยเขาน่ะ ไปบ่ได้เลย นี่พุ้นน่ะ แค่นี้งามแท้งามว่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ มันเข้าห่วง มองได้น่ะ เนี่ย ພຸ້ນກໍອີຄືກັນເດ້ຕິ ไกลๆ ພຸ້ນ ไฮ่ไกลๆ เหลืองเติมอยู่ຫັ້น ไฮ่หลังนี่ นี่ใกล้แล้วนะ ออกพรรษานี่ก็เกี่ยวแล้วนี่ ไฮ่หลังนี้นะ เบิ่งมันเหลืองหลายแล้ว ฟ้าก็ฮ้อง ฟ้านี่ฮ้องตลอด บุดละ แซมจะให้เบิ่ง ลงมาตอนนี้ ลงมาพี้ เบิ่งข้างนี้ ไฮ่ข้างนี้ พุ้นน่ะ ไฮ่น่ะ กว้างขนาดใด ข้าวเหลืองเต็มๆ แล้ว โอ้ มาเห็นทางแล้ว มาเห็นนะ เล่ เห็นทางแล้ว แซมลงเห็นทางรถขึ้นมาแล้ว แม่นป่ายาง อันนั้นยาวๆ ครึ่งหนึ่ง นั่นแม่นป่ายาง ที่แม่นไฮ่ข้าวเลยพี่นี่ นี่ พุ้น จักหน่อยนี่ก็ยี ออกพรรษาแล้วก็ขุ้นเขี้ยวไฮ่ข้าว หังข้าวดอแด่ หังข้าวไฮ่แด่ใส่กันแล้ว นี่บ้านเขตนั้นนะ บ้านน้อยๆ อยู่ลุ่ม บ้านน้อยๆ อยู่ลุ่ม อยู่ห้อมภูเขาน่ะ เห็นแล้วเด้ นี่ เห็นแล้วบ้านน่ะ ใกล้เข้ามาแล้ว มีนา มีสระปลา หนองปลาอยู่ครบ นี่อยู่ลุ่มหั้นน่ะ ลุงแซมจะเอาไฮ่ข้าวให้เบิ่งเด้อ ไฮ่ข้าวอยู่ไกลๆ ให้เบิ่ง มันจะเป็นไฮ่ข้าวหรือไฮ่หยังคือเหลืองเติมแท้ โอ้ ไฮ่ข้าวแท้ๆ นี่ ไฮ่ข้าวเขาเจ้าแท้ๆ ເຫຼືອງຄືກັນ ໄຮ່ຫຼັງນີ້ກໍເຫຼືອງລະ. ລົດມາແລ້ວ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງລົດຂຶ້ນມາ ມານີ້. ຕອນນີ້ລົງຄ່ອຍລົງພູໄປຫາບ້ານລຸ່ມພຸ້ນ. ລຸ່ມມັນມີເຮືອນນາ ມີເຮືອນສະປາ. ພຸ້ນ ພຸ້ນກໍໄຮ່ເຂົ້າ ໄຮ່ເຂົ້າຄືກັນນີ້ ຕົວນັ້ນກໍໄຮ່ເຂົ້າຄືກັນ ໄຮ່ກໍກວ້າງໆເລີຍ. ນີ້ ຊູມເຂົ້າມາໃກ້ໆ. ສຽງລົດຂຶ້ນມາແລ້ວ ຂຶ້ນມາຕາມທາງ. ຂຶ້ນມາແລ້ວລົດ. ຈະຄ້າຍໆຄືບ້ານອັນລຸງແຊມໃຫ້ເບິ່ງ ບ້ານໜຶ່ງຫັ້ນນະ ມັນເພາະວ່າບ້ານນີ້ມັນຢາກຢູ່ຮ່ອມພູ ຄ້າຍບ້ານນ້ອຍໆຄືກັນແຫຼະ. ແຕ່ບ້ານນັ້ນ ບ້ານລຸງແຊມໃຫ້ເບິ່ງເທື່ອກ່ອນນັ້ນ ແຕ່ເປັນ ມັນຢູ່ຂ້າງພູ ຂ້າງພູ ແລ້ວກະພູເຂົາອ້ອມແບບດຽວກັນ. ບ້ານໂຕນັ້ນຈະເປັນບ້ານທີ່ແມ່ນ ເວລາຝົນຕົກມັນຈະເປັນສ່ຽງກວ່າບ້ານອັນນີ້ ເພາະວ່າບ້ານນັ້ນມັນຢູ່ຂ້າງພູຊື່ໆ ຢູ່ຂ້າງພູຊັນ. ເວລາຝົນຕົກຫຼາຍ ມັນຈະອັນຕະລາຍໃນບ້ານແບບນັ້ນ. ຢູ່ນີ້ກໍເຂົ້າໄຮ່ນີ້ ບັດນີ້ເຂົ້າໄຮ່ເບິດນີ້.
ให้เบิ่งดนๆ มาอยู่ที่เบิ่งแล้ว โอ้ย ออนซอน เห็นไปเบิด แต่มันกล้องมันจักมัวๆ เด้ เพราะว่ามันเป็นมัว มัวคือหมอกคือควันไฟนี่แหละ บ่จักแจ่มปานใด ขนาดถ่ายตอน 3 โมงเลยนี่นะ 3 โมงแลง ก็ยังมัวส่ำนี้ บ้านน้อยๆ อยู่ฮ่อมภู ธรรมชาติบรรยากาศร่มรื่นดี อากาศเย็น เขตนี้บ่มีแล้วฮ้อนนะ หนาวก็หนาวที่สุดเลยเขตนี้นะ เพราะว่าเป็นบ้านภู หนาวนี่บ้านอื่น เขตอื่น แขวงอื่นเพิ่นเซาแล้ว บ้านนี้ยังหนาวอยู่ หนาวก็หนาวหลาย ไปพุ้น นี่ลุงแซมมานี่ ผ่านมานี่ ผ่านมานี่ แซมมานี่ บัดนี้ลุงแซมก็กลับคืนไปนี่ แซมขึ้นมาอยู่เทิงโพนที่ถ่ายภาพงามๆ ให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายข้าวไฮ่ ข้าวไฮ่งามๆ ให้เบิ่ง นี่ ข้าวไฮ่นะ ออกพรรษาได้เกี่ยวแล้ว ข้าวไฮ่หลังนี้นะ มันเหลืองหลายแล้วเด้ นี่ เบิ่งไปข้างเทิงพุ้นนี่ แม่นไฮ่เบิด เอา คลิปนี้ก็อีจบเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ลุงแซมจะไปถ่ายคลิปดีๆ ให้เบิ่งอีกตื่ม รอชมคลิปลุงแชมป์ในตอนต่อไป คลิปนี้ โอ้ ไฮ่พุ้นนะ กะอีหมดแต่เพียงส่ำนี้ ท้ายนี้ลุงแซมขอกล่าวคำว่า สบายดี ในรถบักใหญ่ลงมานั่นดิ เห็นรถแมบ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 ลงไป นี่ลุงแซมผ่านมาสนใจไฮ่หลังนี้ ข้าวบักสูงๆ เด้ ลุงแซมผ่านลงมา ลุงแซมอีลงไปห้วย เข้าไฮ่เขานะ แท้งามบ่ ตึบกับปะนะ ตัด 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 แซมอีไปไฮ่ ลงไปห้วย ถ่ายข้าวงามให้พี่น้องเบิ่ง ไปห้วยนี้ หาห้วยนี้ เบิ่งห้วยนี้ ถ้ามีปลา ไปเบิ่งปลา ถ้ามีปลา แซมเอียว สิมาหาอยู่หากิน เอาเบ็ดมาใส่ ลงไปเบิ่งเขานะ ลุงแซมยื้อหัว ว่าอีไปได้มันไปบ่ได้ มันลงไปห้วยบ่ได้เลย มันตันทาง บ่มีห้วยพาเข้าไป ยาก มันตึบเข้าตึบแท้ตึบว่า นี่ มันเป็นไฮ่ข้าว มืดอันใด ฟ้าฮ้องตึงๆ พี่น้อง <coughs> มื้อแลงอ่อนซ่า มื้อแลงนี้มันสิตกซ้ำว่าฝนนี่ นี่พุ้นก็เป็นไฮ่หลังหนึ่ง เห็นเหียง เห็นเหียงหัวหลังๆ นั่น ลับต้นคอพุ้น เหียงไฮ่ กลับคืนไปบ่ได้ดอก แซมว่าอี เบิ่งข้างนี้ข้างไห้ข้างนี้ ปาดไห้ เป็นน้ำ ช่วงไห้งามขนาด บ่เห็นหัวลุงแซมเลย เข้ามา ไปไม่เชียว
ไปหา
จักไปหันไปได้บ่ เขาจะลงไปหันไปห้าบนห้วยได้บ่
โอ้โหคนบ่ได้มาจักเชื่อเด้อ โอ้ย
นี่ให้เข้าเลย พอจากห้องให้เพิ่น แซมขึ้นมาละ ทางลุ่มทางเพิงที่คือว่า บ่งามลายทางลุ่มปาดโถๆๆงามแท้ๆ ทางลุงแซมพามานี่ท่วมหัวลุงแซมเลยเข้านะ นะ มันงามโพดแล้วเขาเนี่ย ก่อบักไงเด้ มองน้อยเดียว พูนให้เขา ตัวนี้อยู่ลุงแซมอยู่ข้างล่าง ข้างลุมหัวหาย ขึ้นไป นี่ ไม้ตัวนี้ นี่ ข้าวเหนียวบ่แก่เทื่อนะ ขึ้นมาพี้ ขึ้นมาจอมโพนพี้ละ ลุงแซมว่าจะไปเบิ่งห้วย เข้าตึบพดไปบ่ได้ กลับคืน พุ้นนะ เข้านะ สวดจมกุมแท้ๆ โอ้ย ฮ้อน พาเข้ามา ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า เสียงรถเที่ยวทาง ทางอยู่เทิงหั้น อันนี้มันมะกะเดือย น้องเคยมี เคยเห็นบ่ มะกะเดือย แก่แล้วก็ไปต้มกิน ไปต้มกิน ต้มแล้วเก็ด คือนั่นแหละ คือกับอันเกล็ดตะเวนน่ะ นี่ แซมหักเอาไปให้เขาเก็ด รถซิ่งเพิ่นอยู่นี่ มาขี้ทราย โอ้ สงสัยเพิ่นจะมาปลูกบ้านซะนี้เนี่ย ปลูกเฮียงไฮ่เฮียงบ้านซะนี้ รถซิ่งเพิ่นจอดนี่เด้ ขี้ทราย ไปคลองรถซิ่งหันไปแล้วบ่เห็น ตะไคร้ ก็งามงามเลย มันข้างนี้มันก็งาม